ดีจ้า Matza kl มา พาดูเขา เรื่องของเขาเราอย่าเสือก อ่าอ่า อ่าแน่แน่แน่ เรื่องของเขาเราอย่าเสือก เรื่องของเขาเราอย่าเสือก อันนี้เขา อันนี้เขาอาณาเขตเขา อาณาเขตเขาคู่นั้น จำไม่ได้ตัวไหนท้อง น่าจะเป็นตัวนี้ที่ท้อง นี่รังเขาอยู่โน่น เห็นชัดป่ะ รังเขาอยู่บนยอด เรื่องของเขาเรามีหน้าที่นั่งดูอยู่เฉยๆ คอยส่งเสบียง เล็กๆน้อยๆ เสียงร้อง เฮ้ย มันมีตัวไหนมาอีกแล้ววะ เฮ้ย เสียงมันมีตัวไหนมาอีกแล้ววะ โอเค โอ้ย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 อ๋อโน่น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  ต้องไล่ไล่ไล่ คู่โน้นมาอีกแล้ว โอ้โห มีแต่เขาทั้งนั้นเลยนั่น กี่ตัวน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว สามสี่ห้าหกโน่นโน่น เรื่องของเขาเราอย่าเสือก ฝ่ายดูที่ดี